สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับ วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่นะครับ เป็นสายยามาฮ่านะครับ TZR นะครับ 150cc นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยเลยนะฮะ สีแล้วก็ลายนี่ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ TZR คันนี้จัดสภาพมาแล้วนะครับ เอกสารครบโอนภาษี 65 นะครับ สีส้มดำนะครับ สีตรงเล่มนะครับ ชุดสีโครงนะครับ เป็นสี 2K นะครับ สวยๆ เงาๆเลยนะครับ เคลือบทับสติกเกอร์มานะครับ ผมให้ไป 90% เลยนะฮะ นี่นะฮะ ที่เห็นอยู่นี่คือน็อตกลึงนะฮะ น็อตกลึงยุค 90 นะครับ สมัยยุค 90 นี้ไม่มีน็อตเลสนะฮะ จะเป็นน็อตกลึงลักษณะนี้นะฮะ น็อตกลึงคันนี้ใส่มาทั้งคันนะครับ ต้องบอกว่าทั้งคันแทบจะทุกจุดเลยนะครับ เราให้มาดูงานสีก่อนนะฮะ นี่งานสีสวยงามนะฮะ นี่ฮะ ส่วนถังน้ำมันข้างในนี่ก็ล้างเคลือบกันสนิมมาแล้วนะครับ หมดปัญหาสนิมนะครับ มาดูด้านบน ปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์เป็นกลึงครับ สแตนเลสกลึงนะครับ แล้วก็มือเบรกกลึงนะครับนี่แล้วก็น็อตกลึงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะนี่นะครับ ยันแผงคอเลยครับ แผงคอชุดหน้านี่เป็นของ TZM นะครับ ก็มีเจาะแบริ่งมานะครับ นี่นะรองแฮนด์ก็ยังเป็นน็อตกลึงนะฮะ ช่วงแผงคอแล้วก็แฮนด์นี่เป็นของ TZM นะครับ วาล์วทำงานปกตินะฮะ หน้าไมล์ก็ใช้ได้หมดเลยความเร็ววัดรอบนะครับ กดดูน้ำมันไหนล่ะ นี่นะ กดดูน้ำมัน นี่นะครับ ใช้ได้หมดนะฮะปั๊มเบรกเป็นของ TZM นะครับ จานนี้ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นจานแต่งจานคีย์การ์ดนะครับ สวยงาม ล้อสีน้ำเงิน ยางนะครับ ไอ้อกชุดอกนี่อะไรก็ครบนะครับ เครื่องก็ฟิตมาแล้วนะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับ นี่นะสีโครงสวยงามนะฮะ นี่เป็นคาบูเดิมแล้วก็เมื่อกองครบนะครับ เดิมๆนี่ก็น็อตกลึงค่อนข้างเยอะพักเท้าของ TZM นะ ผมมีพักเท้าเดิมให้นะ ท่อก็ผ่ามาแล้วนะครับ แล้วก็มีกันร้อน TZR ปลายท่อน่าจะของ TZM นะครับ แล้วก็อาร์มีเนียมนะครับ ดุมหลังดัม นี่นะระบบไฟครบนะคันนี้ กุญแจ2ดอกนะฮะ2ดอกเปิดเบาะใช้ได้นะครับ นี่นะ เปิดเบาะถังพักน้ำถัง2ทีครบนะครับแบตเตอรี่ต้องมีนะฮะวาล์ว TZR นะครับ โค้งด้านซ้ายนี่สวยงามนะไม่มีรอยน้ำมันเลย นะถังก็ไม่มีรั่วไม่มีตำหนิสีตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่นะฮะโหน็อตกลึง เยอะนะครับเยอะต้องบอกว่าเยอะมากๆเลย นี่นะปักตรงปักเท้าน็อตกลึงหมดนะครับนี่นะ ระบบไฟครบทุกจุดวาล์วทำงานนะฮะ ฟังเสียงเครื่อง ไฟเลี้ยวด้านซ้ายติดหมดนะฮะ เปิดไฟตัวนี้นะฮะ ออฟรันไม่ได้ใช้นะ ครับ ไฟสูงติดนะฮะ หน้าไมล์สูงต่ำติดหมดนะฮะ ครับไฟท้ายติดนะฮะมองเห็นหรือเปล่า <laughs> นะครับเสียงดีไส้เดิมนะไม่ดังนะครับ เครื่องดีนะเงียบกิ๊บเลยติดสตาร์ทติดง่ายนะครับ สีสวยเครื่องดีระบบไฟครบนะครับ นี่นะฮะด้านหน้าก็น็อตกลึงแหลมๆนะครับด้านหลังก็มีนะฮะ นี่นะฮะ จัดมาเต็มเลยนะฮะน็อตกลึง ได้ฟังเสียงเบิ้ลเครื่องนิดนึง ครับเบิ้ลติดมือนะครับวิ่งดีความร้อนปกติ นะครับเดินเบานิ่งๆนะครับ สวยนะครับทรงสวยมากเลยนะครับสีสดด้วยนะครับ ดับเครื่องกัน มาฟังราคานะครับ TZR คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 25,500 บาทนะครับ 25,500 บาทเอกสารครบโอนภาษี65นะครับภาษีขาดแค่1ปีนะครับเอาไปโอนต่อภาษีได้เลยนะฮะสีส้มดำตรงเล่มนะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาแล้วเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะฮะ ทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็ เฟสบุ๊ค นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพจรถนางฟ้านะครับ เฟสบุ๊ค ก็รถนางฟ้าเข้าไป ไลค์ด้วยนะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในตัวเมืองลูกค้าสามารถมาชมตัวจริงได้นะครับ ท่านใดไม่สะดวกมาก็สามารถจะส่งได้นะครับ ทั่วไทยเลยนะครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ครับ 25,500 บาทนะครับ ภาษี65นะครับ สวยตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ขี่ยังไงก็หล่อนะครับ TZR นะครับ ทุกวันนี้หายากมากๆนะครับ TZR ราคาก็เริ่มสูงแล้วนะครับ ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ก็รีวิวประมาณนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ